ชิมไปทั่วโลก อร่อยสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่ชื่นชอบการรับประทานอาหารอร่อยอร่อยทุกท่านเลยนะคะ วันเสาร์ก่อนเที่ยงแบบนี้ค่ะ เราก็มีร้านอาหารอร่อยอร่อยมาแนะนำคุณผู้ชมได้ชิมไปทั่วโลกพร้อมกันเช่นเคย แล้ววันนี้ค่ะเราก็มาหาของอร่อยกันที่ย่านมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และร้านอร่อยร้านนี้จะเด็ดแค่ไหน เราไปชิมไปทั่วโลกพร้อมกันกับน้องจ๊ะโอเลย
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
คุณผู้ชมคะและร้านอร่อยๆในวันนี้นะคะ ก็คือร้านนายจิวหมูแดงหมูกรอบ ซึ่งตอนนี้นะคะ โอก็อยู่กับคุณการเจ้าของร้านนายจิวหมูแดงหมูกรอบแล้ว สวัสดีค่ะคุณการ
สวัสดีค่ะ ก็ที่ร้านนะคะเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อกับคุณแม่อะค่ะ ก็ประมาณ ยี่สิบหก ปีได้แล้วค่ะ
ยี่สิบหกปีโอ้โหอย่างนี้การเชี่ยวชาญการทำหมูกรอบนี่สุดยอดแน่ๆอยากจะทานเลยแล้วร้านของคุณการเนี่ยหรือตัวคุณการเองมีแบบวิธีการที่แบบเออเราต้องเราต้องสู้มันแบบปรับเปลี่ยนทัศนคติแบบ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
new normal ทำยังไงอะคะ
เอ่อ ก็อย่างช่วงก่อนหน้าเนี้ยที่นั่งทานได้เนี่ย ก็คือเราก็ต้องมีคอยฉีดสเปรย์คอยเช็ดทำความสะอาดเรื่อยๆ อย่างตามที่ทุกคนทำอะนะคะ อืม มันก็เป็น
อ๋อ
จริงๆแล้วมันก็เป็นค่าใช้จ่ายต้นทุนที่เพิ่มขึ้น
แต่โอ
แต่ก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคน
โอเคโออยากถามคุณกันว่าแบบบางทีอะเราเป็นเจ้าของร้านน่ะแล้วมันเจอวิกฤตการณ์อย่างเงี้ยลูกนเราแสดงความอ่อนแอไม่ได้อะเราก็มีลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยพี่คือคุณกันแบบมีความคิดยังไงว่าเออเราต้องสู้มีแบบมีอะไรที่แบบเออเราต้องฮึดอะความคิดข้างในใจของตัวเองอะอยากรู้ว่าบางคนแบบ
อ๋อ ก็เราก็ได้แต่ ก็ต้องผ่านให้มันได้แต่ละวันแต่ละวัน <laughs>
สุดยอดมาก เอาแบบนี้ดีกว่าค่ะอยากอยากทราบเมนูอร่อยๆแล้วเวลามาทานที่ร้านกับสั่งกลับบ้านเนี่ยจะแนะนำเมนูอะไรคะคุณกัน
เอ่อ ส่วนใหญ่ที่คนชอบทานก็จะเป็นข้าวหมูกรอบ ขึ้นชื่อของที่ร้านจะเป็นหมูกรอบ
อ๋อ
แต่ว่าที่ร้านก็หมูแดงก็อร่อยนะคะ แต่ว่าแล้วแต่คนชอบ
ค่ะ เออ
เพราะว่ามันเป็นเนื้อสันคอ มันก็จะมีมันแทรกนิดๆ
คุณการค่ะโออยากจะทราบว่าหมูแดงหมูกรอบของทางร้านเนี่ยมีสูตรเด็ดพิเศษต่างกันยังไงคะจากที่อื่น
อืม ก็อันนี้มันก็เป็นสูตรคุณพ่อเนาะ <laughs>
เออบอกไม่ได้นะเดี๋ยวทำตามนะต้องมากินที่ร้านคุณการได้
แต่ว่าก็คือตามที่คนมาทานส่วนใหญ่บอกนะคะ
ค่ะ
ก็คือหนังจะกรอบ แล้วก็เนื้อก็จะไม่ค่อยมัน
ค่ะ
จะเป็นเนื้อที่นิ่ม
โอ้ยตายแล้ว
ค่ะ
พูดตอนนี้ก็หิวเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาแบบนี้ดีกว่าค่ะคุณการคะอยากทราบว่าอ่าลูกค้าทางบ้านส่วนมากจะสั่งอะไรหมูแดงหรือหมูกรอบกลับไปทานเมนูทาง
ก็ทั้งคู่ค่ะ
ทั้งคู่แล้วก็ราคาเวลามานั่งทานที่ร้านหรือว่า Delivery ยังเท่าเดิมหรือต่างกันไหมคะช่วงนี้
อ่าราคาเดียวกันค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่กล่อง มันก็จะมีค่ากล่องบวก แต่ว่าถ้าใส่ห่อก็คือราคาเท่าที่ร้านปกติเลย
เอาละค่ะคุณผู้ชมไม่รอช้าเพราะโออยากชิมแล้วให้คุณการฝากร้านเลยค่ะว่ามายังไงช่องทางการติดต่อตั้งอยู่แถวไหนเชิญเลยค่ะเต็มที่เลยค่ะ
ร้านตั้งอยู่หน้าโรงแรมมารวยการ์เด้นนะคะ ระหว่างพหลโยธิน สี่สิบ กับ สี่สิบสอง ค่ะ เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะคะ ถึงประมาณบ่ายสอง บ่ายสองครึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดของหมดก่อนก็อาจจะต้องปิด
ก็อดนะจ๊ะทุกคนอ่ะเอาง่ายๆว่าคุณผู้ชมถ้ามาไม่ทันตอนนี้เขามี
<chuckles>
Delivery ค่ะ search เลยค่ะนายจิวหมูแดงหมูกรอบรีบสั่งเพราะบ่ายสองหมดนะจ๊ะวันนี้นะคะโอก็ต้องขอขอบคุณคุณการมากๆนะคะตอนนี้ไม่ไหวแล้วขอไปชิมก่อนได้ไหมเพราะหิวหมูกรอบมากขอบคุณค่ะข้าวหมูแดงหมูกรอบก่อนค่ะอันนี้คือน้ำราดของทางร้านนะคะเป็นสูตรพิเศษทางร้านเขานะคะคุณผู้ชมใครชอบความฉ่ำมากฉ่ำน้อยก็ราดลงไปได้เยอะๆ
<chuckles> เชิญเลยค่ะ <chuckles>
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
คุณผู้ชมคะเมนูน่าทานมากๆไม่ว่าจะเป็นเกาเหลาข้าวหน้าหมูแดงหมูกรอบแต่ก่อนอื่นนะคะโอก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆทางร้านเขาตอนนี้นะคะมีบริการแค่ Delivery เท่านั้นค่ะยังไม่ได้เปิดให้ลูกค้ามานั่งทานแต่ว่าวันนี้โอก็ต้องขออนุญาตเจ้าของร้านทางคุณการว่าอยากจะลองชิมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะเห็นหน้าตาอาหารของทางร้านเขาเผื่อใครอยู่ทางบ้านจะได้สั่ง Delivery จากร้านเขาไปทานนะคะเอาล่ะค่ะตอนนี้ไม่รอช้าค่ะหิวมากๆถึงเวลาที่โอจะชิมแล้วหิวกันแล้วใช่ไหมล่ะพร้อมแล้วค่ะ ขออนุญาตนะคะ โอ้โหน่าทานมากเลย จริงๆแล้วโอเป็นคนชอบทานหมูกรอบมาก ไม่รอช้าขอชิมหมูกรอบก่อนละกัน เอาข้าวหมูแดงหมูกรอบก่อนค่ะ อันนี้คือน้ำราดของทางร้านนะคะ เป็นสูตรพิเศษทางร้านเขานะคะ คุณผู้ชม ใครชอบความฉ่ำมากฉ่ำน้อยก็ราดลงไปได้เยอะๆ จริงๆเขาก็ราดมาให้แล้วแหละ แต่โอชอบแบบน้ำเยิ้มๆ จะขอราดอีกนิดนึงค่ะ ราดลงไปเลย มา หวานกลมกล่อมมันมันเข้ากับข้าวร้อนๆ ที่แน่ๆคือหมูกรอบกรอบสมชื่อค่ะ ตัวหนังกรอบมาก ส่วนที่มีมันและเนื้อ มันมีความชุ่มฉ่ำแบบละมุนลิ้นนะคะ มันไม่ได้แห้งนะคะ ไม่เหมือนกับร้านอื่นๆที่โอเคยทานมา น้ำเขานี่ถือว่าเด็ดจริงๆ เหมือนที่เขาบอกว่าตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้ว เออเขามีสูตรของเขาเข้ามาหมูเนี่ยมันเอาไว้วางนานก็ไม่แห้งนะคะ มันมีความ น้ำหมูนะมันนุ่มนวลชุ่มฉ่ำอะค่ะ หมูแดงเขาให้ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ ไม่ได้ชิ้นเล็กๆนะคะ คุณผู้ชมแต่ละอย่างเนี่ย แต่โอจะขออนุญาตหั่นครึ่งหน่อยมันใหญ่ไป อืม อร่อยมาก หมูแดงเขาก็ยังนุ่มอยู่ค่ะ มีความชุ่มฉ่ำไม่แห้ง อร่อยจริงๆ ส่วนข้าวของทางร้านเขานะคะ ข้าวร้อนๆ แล้วเขากำลังหุงพอดี เม็ดใหญ่เรียงเม็ดสวยๆ และที่แน่ๆ คือมันเข้ากับน้ำราดเขามากๆค่ะคุณผู้ชม น้ำราดเขาเนี่ยแบบเข้ากับข้าวร้อนๆ เม็ดสวยๆ เลิศ อร่อยจังเลยอ่ะ อยากให้คุณผู้ชมได้ลองชิม แนะนำนะคะ ลองสั่ง เดลิเวอรี่ ดู คุณผู้ชมค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เขามีแบบไม่ราดข้าวมาด้วย เป็นอย่างนี้ โอ้จะลองไม่จิ้มดูซิว่ารสชาติหมูเขาจริงๆ เวลาเขาหมักหรือทอดออกมาแล้วเนี่ย มันเป็นยังไง ขออนุญาตนะคะ มันดีมากอ่ะ คุณผู้ชมค่ะ นอกจากเขาจะมีเมนูหมูแดงหมูกรอบราดข้าวแล้วนะคะ เขาก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมาย เช่น อู้เกาเหลาเลือดหมู เกาเหลาลูกชิ้นปลา และที่อยู่ตรงหน้าโอนี้คือเกาเหลาต้มยำนะคะ โอ้ลูกชิ้นปลาธรรมดาก็มีเย็นตาโฟก็มีอ่ะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้นะคะ โอจะขอลองชิมเกาเหลาลูกชิ้นปลาค่ะ เพราะว่าทานข้าวมาแล้วก็อยากจะซดน้ำล้างคอซดน้ำร้อนๆนะคะ ให้มันสดชื่น ขออนุญาตนะคะ เอาลูกชิ้นก่อนเลย มันอร่อยอ่ะ มันไม่มีแป้งเลยอ่ะ มันกัดมามันได้กลิ่นของปลา แล้วเวลาที่ทานหลายๆร้านมา เพราะตัวตัวเองอ่ะเป็นคนชอบลูกชิ้นปลาอยู่แล้วนะคะ ขอบอก มันจะไม่มีกลิ่นแล้วเนื้อมันจะไม่ใช่เหมือนแบบ เนื้อปลา มันจะดึงๆเหมือนหนา แต่อันนี้มันไม่ไม่หนาอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชม อร่อยน้ำซุปดีมาก ซดแล้วโล่งคอ นี่ลูกชิ้นปลาอร่อยมากเลยอ่ะ อ้าวพี่การขออนุญาตใส่แมสก่อนนะคะ
ค่ะ
มากินเพลินไปหน่อยค่ะ
<chuckles>
<laughs> อร่อยมากๆสุดยอดเลยค่ะพี่การ
อาหารเป็นยังไงบ้างคะ
ส่วนตัวโออ่ะเป็นคนทานลูกชิ้นปลาชอบทานมาก แต่ว่าพอทานของเนี้ยเหมือนตัวเนี้ยค่ะ มันจะมีกลิ่นพริกไทยหน่อยๆใช่ไหมคะ แบบเรากัดเข้าไปมันจะไอตัวที่มันจะไปออกเผ็ดๆอ๋อนะอร่อยมากๆมันมันกินแล้วมันอร่อยอะ
มี ค่ะ หือกล้วยใช่ไหมคะอา
แล้วก็หมูกรอบที่สำคัญเลยคือ มันไม่แห้ง มีความเป็นมัน มีความหนังนุ่มหมูแดงก็เช่นกันค่ะ อยากให้พี่การนะคะ ฝากร้านอีกทีค่ะ
ค่ะก็ถ้าสนใจมาทานที่ร้านก็อยู่หน้าโรงแรมมารวยการ์เด้นนะคะระหว่างพหลโยธินสี่สิบกับสี่สิบสองค่ะหรือว่าถ้าไม่สะดวกก็สั่งเป็น ไลน์ แมน Robinhood หรือว่า Gojek ก็ได้ค่ะ
ช่วงนี้นะคะทางร้านยังไม่ได้เปิดให้นั่งเนาะเออต้อง
ใช่ค่ะ
ไลน์แมน วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่อนุญาตให้หนูมาชิมมานั่ง
อา
เพราะหนูก็อยากให้ผู้ชมได้เห็นหน้าตาเมนูของทางร้านจริงๆว่าน่าทานขนาดไหน
ค่ะ
ขอบพระคุณพี่การค่ะ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ชิมไปทั่วโลก